อุ้ยนั่นน่ะเต็มเลย
อุ้ย
จะบอกนะว่าไอเดียได้
Please recall me.
ได้ได้
ยัง
เอาเมื่อกี้กูเรียกกูกดอ่ะ
อยู่ว่าอย่าเพิ่งยิงตัวนั้นยิงตัวนู้นใครตัวใครวะ
เอ๊ะ
มาแล้วไอ้เดา
นี่ต้นไม้
นี่ไง
สวย
ลงดิ
อีก สวยตัวเดียว ไอโลเกรู
เออ
ไหนวะ
ว่าคอแตกมาแล้ว
พูดไงนอนอยู่วะ
เออ
อุ้ยไอเดียมันเก้าแล้วนะไอเดียมันเก้าเก้า
อุ้ยไอเดียมันติดเยอะจังวะ
มันเก้าไง มันเล่นทุกวันมันเล่นแบบไม่พักเลยมั้งทั้งวันเลยมั้ง
เล่นอะไรกูว่าเข้าไปล่อความพวกมัน
มันได้จากไหน
ไม่จริงไม่จริงมันมี quest ไง
เฟซคืออะไร ภารกิจเหรอ
ใช่แต่ละก็เพื่อนไม่รู้ว่าขำเพื่อนทำไมอ่ะเพื่อนก็เสียใจเป็นว่า
แล้วถ้า แล้วถ้ากูไม่รู้เหรอวะ
ก็โดนด่าดิ
มันก็จะโดนด่าไง
มึงต้องการอะไรจากกูวะ
รอเหี้ยเลย
มีคนลงฝั่งนู้น
อุ๊ยมีคนลง
เขาไม่เคยทำเข้ามาเล่นอย่างเดียวเนี่ยเควสเคิร์ดกูไม่เคยทำอะไรทั้งนั้นแหละ
อีสัตว์เล่นเวทก็เอ้ยกระเป๋ากู
ไม่รู้หรอกว่าเกมกูอะแรงขนาดไหนมาดูหน้าล็อบบี้อะ
กระเป๋ากูกระเป๋ากูว่ากระเป๋ากูนี่เอากระเป๋ากูไปแล้วแม่
กูเห็นด้วยนะ
แล้วกูกูกูเห็นแล้วว่า
มันอาจจะมีอีกก็ได้ ฝั่งนั้นมีคน จะอยู่ไหนไม่รู้นะมันลงเมื่อกี้
ไม่สนใจอ่ะ
จริงๆกูตามมาแล้วนะ
กูเจอแล้วกูเจอ
หิวจัดหิวจัด
ไม่ไม่อยู่หลังนู้นอยู่หลังนู้นลง
อ้าวฝั่งนู้นล่ะ
ตรงนี้ก็มีไม่ใช่เบอร์
หรอ
ไม่ยิงใครอ่ะมันเห็นเราเหรอ
ยิงมันยิงกูนี่แหละ เพราะนี่ไง
เขาเจอแล้ว
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตายสิกูไม่เห็นใครสักคน
มันมีอยู่ข้างหลัง
อ่ากูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ได้คิวแล้วกูได้คิวเลยในที่สุด แค่นี้คืออะไร
โดนหัวไปหนึ่ง
มันมีกระสุนฟ้าด้วยเดียว
ตายไส้โกรธ
ที่ศพกูนะ
ตัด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 
ไม่ต้องเสือกอันนี้ของกู
อุ้ยให้กูได้เฉิดฉายได้ไหม
คนเห็นแย่งคนอยู่เลย มันจะไปไหนอ่ะ มันจะไม่รอเพื่อนเบอร์
แล้วสิบกว่านาทีแล้วนะเนี่ยเฮ้ยมันคนจริงปะเนี่ยมันเล่นลิ้นด้วยนะ
ไม่คน
เพื่อนมัน
ต้นไม้ก็อยู่ตรงเนี้ยแล้วมึงจะขับขึ้นมาให้ชน
ไม่ลงเลยลงเลย ไปเมืองข้างหน้า เอ้าอ๋อเราเข้า
มือมันมีวงแดง
โอ้โห ไกลจัดๆเลยนะ
เรดโซน มันอยู่ไหนอะวีไม่เห็นเลย
อยู่ในเมือง อุ้ยตายไปแล้วตัวหนึ่ง
ไม่เห็นมันอยู่ตรงไหนอะมันอยู่ตรงไหน
นี่ นี่
Marked a location.
ตัวนี้ตาย
อะไรวะ damage เก้าเองเหรอวะ ปืนโซ่วะดิ
ใช่ปะวะไม่ใช่
เฮ้ยมีคนยิงกู ว้าย ประมาณตี้หนึ่งอะตรงเนี้ย
Watch out!
ตี้หนึ่งเลยเออใช่เลย
เนี่ยมีมีปืนมึงอ่ะกระสุนฟ้าพร้อม
อุ้ยอุ้ยกูเห็นแล้วไอ้เดาเต็มไปหมดเลยล่ะ
ใช่ ถ้าอยู่ใกล้หัวใจสีเขียวกด เรียกมันออกไป
จ้าจ้าแต่ว่ามีคนนะ
ไปละเจอกัน
รอก่อนเนาะ
ที่สองตัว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 
ยากจังไว้ครู
ตรงกูตรงกู
เฮ้ยนั่นน่ะเต็มเลยตรงไอเดีย เดียอย่าเพิ่งซ้ำมึงต้องไปยิงขวาก่อน ซ้ายดิพูดผิด
อุ้ย
จะบอกแล้วว่าเดียได้
Please recall me.
ได้ได้
มึงกูจะได้มันไม่ไหวแล้ว
แต่เดียข้างหลังมาข้างหลังมาข้างหลังมา
Marked a location.
แป๊บนึงแป๊บนึง ได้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 
อยู่ว่าตรงมึงมีที่เรียกอะเรียกดิ
เรื่องของกูเต็มไปหมดเลยมึงดูดิมันวิ่งเข้า
วะ
เรียกแล้วไม่ใช่เหรอ
มาหากูแล้วเนี่ยไอ้ดาว
ยัง
อ๋อเมื่อกี้กูเรียกกูกดอ่ะ
อยู่ว่าอย่าเพิ่งยิงตัวนั้นยิงตัวนู้นไปก่อนตัวไกลเอา
เอ๊ะ
มีคนนะตัวคน
ในศพนั้นมี เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าวงเข้าวง เข้าวง
Please recall me.
หมดจังวะเนี่ยดาว ผมว่าหมดแล้วนะ
เมื่อกี้มันมีข้างล่างอีกตัวหนึ่งปะจิ
วงก็มาแล้ว
ฮะก็มันตาย
เหมือนกูเห็นเลย
ใช่ใช่
แล้วไง
ไหนว่าดาว
เราไปยืนข้าง
ชุบอะ
ไม่ได้ข้างในก็ได้ตรงนี้ไม่มีแล้วเหรอวะเออข้างหน้ามึงอะข้างหน้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยก่อนมึงเข้าวงมึงวิ่งไปก่อนดี
ไหนวะมาก่อนโอเคเดี๋ยวละ
อุ้ยเดียไกล
เห็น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 แป๊บแป๊บ
อุ้ยอุ้ย
เห็นเห็น
กูจะตายวะตั้งนอกวะตั้งนอก
โล่มันไม่ตั้งกู
มาทำอะไร
ล้มล้ม
ไปซูมอยู่แล้วก็
ล้มแล้วดิ
โอ้ยกูก็วิ่งมาหนีวงอีกแล้ว ระบงระเบิด
ๆอุ้ย
ล้มปะ
ปอดแรงจังไม่ล้มกูยิงเองกูยิงเอง
วะไม่ตายสักทีอ่ะมันนอน ยิงดิ
ตายได้แล้วสิ ขอยาหน่อยเพื่อน ตะคิวมาแล้ว
Marked a location.
แบบว่าในวงนี้ดีกว่า
เจ้ามึงจะให้กูเรียกเลยไหมเจ้ายังไง
เดี๋ยวไปเรียกให้
จะวิ่งพร้อมกูไหม
เรียกตรงนั้นแหละเออ
กูเรียกให้ กูเรียกให้
เออ
โอเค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 
ใครเรียกได้ก็เรียกเลย ติดเรียกแล้วมึงเข้าวงไปเลย
รับทราบรับทราบ อ๋อเมื่อกี้มันคุมยากเพราะว่ามันไม่มีกิฟต์นี่เอง
I'm recalling a teammate.
อ้างไปก่อน กูจะไม่วิ่งเข้าวงอีกแล้ว
โอ้ย
ไปไหมทุกองค์
Marked a location.
เนี่ยกระเป๋าสามใครจะเอายังมีใครอยากได้อยู่ปะ
I got supplies.
มีแล้วนะ
อยากจนเบื่อแล้วอะ
อืมเหยียบกูเลยก็ได้นะมึงขับอย่างเงี้ย
อุ้ยเหลืออีกสี่ตัวเอง
โอ้ย
แล้วก็ชวนคนอื่นไปด้วยไปหาซะ
มันแรงเกิน
หรือว่าเราจะโหดสลิงไปเมืองนู้นดีอะ
Awesome.
เฮ้ยสี่สี่ปะเนี่ย
เสี่ยงตายไม่ไหวโหนสลิงอะ
โอนไปเลยโอนไปเลย
ใครนำอ่ะกูตามเลย
มันเรามันแซ่บ
หาเรื่องโดนยิง
เคยนำมั้งป่ะเคยนำมั้งป่ะ
แหมอีควายที่ที่ที่ตอนจะอัดนี่นะจะอัด
เคยนำมาตลอดอ่ะ
stream นะมึงเดี๋ยวกูนำเองเดี๋ยวกูนำเองทำเป็นแอคครับขึ้นรถไปบวกเลยไหม
เออเออ
กูเห็นคน
จริงเหรอวะมันเป็นอย่างนั้นเหรอ
ไอ้เหี้ยกูขึ้นมาปุ๊บก็ได้ยินเสียง
ไม่รู้ตัวเลย
จะมากจะมากจะมาก
ปืนเลย
เออกูขึ้นมาปุ๊บก็ได้ยินเสียงเฮ้ยไกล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 
ยิงลูกให้แตกเลย
ไหนอะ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 
จะแตกแล้ว
อุ้ยอีวะ เจ็บมากแล้วจะตายแล้ว
Watch out.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
สมองหน่อย
กูไม่ได้โดนตรงนั้นยิงอ่ะ
สมองหน่อยใครก็ได้ว่างๆอะวิ่งมาสมองหน่อย
ทำไมมันไม่ยอมตายวะ
กูกูไม่มีกูไม่
เฮ้ย
กูไม่มีสโมกเลยอ่ะ
สมองนี่โลก็ได้
มีโลกกูมีโลกกูมีโลกเราแป๊บนึง
เฮ้ยแล้วมันจะยกทำไม
โอ้ตั้งโง่ก็โง่
อุ้ยอุ้ยกูโดนยิงแบบว่าแรงมากจังไหนวะช่วยด้วยช่วยด้วย
โอเคโอเคบายโอเค
ช่วยด้วย
โอเคไอ้กำลังไป
อุ้ยไม่ไม่จากไกลๆนู่นนู่นนู่น
ไปด้านซ้ายมีด้านขวา
รอแป๊บนึงรอแป๊บนึงโอเคได้
เข้าวงก่อนดีกว่า
ยี่สิบเอ็ดวิ
ไอเดียชุบยังอ่ะ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
มึงต้องอ้อมไปลงตรงนู้นอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันเนี้ย
โอ้ย
อ่ะ
อันเนี้ยไม่ใช่ตรงนี้อันนี้ไม่ใช่ตรงนี้นะไม่ใช่ข้างหน้าที่ยิงเมื่อกี้
ไอ เออวิ่งไล่ชุบเป็นในนี่เลยกูแพทย์สนาม
อยู่ไหนวะ
ก็ทำให้อุ้ยเพราะเดี๋ยวโดนอยู่อยู่มาจากทางบ้านเนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อโน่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 กูเห็นละ
Watch out.
เห็นยัง
เห็นพี่ถี่กระสุนละ
อุ้ยไอไอเดียเบอร์ซี่โดน
อุ้ยอุ้ยมันฝั่งนี้ก็มี
ใช่ไง
มีสองกูไม่เห็นไอ้หลังโลนี่มีใช่ปะ
เอ้าตายเลย
อ๋อกูเห็นแล้วตัวบ้านอะ
อันนี้เดียโดนจากไหนวะ
นู่นนู่นฝั่งนู้นตั้งโล่อะ
ไอ้ตรงนั้นน่ะ
Watch out.
ตั้งโล เออที่มันอยู่บนโลอะ
Watch out.
โอ้โหเต็มหัวกูเลย
เออกว่าจะดาวได้ใช่มันอยู่ในบ้าน
อุ้ย ว่าวิ่งเข้ามา
เราพยายาม
แต่ว่าต้องปา
เอดับอยู่นี่
ว่าแต่เดีย
สโมกหน่อยอ่ะเพราะกูไม่
Marked a location.
เดียมีสโมกไหมวะไม่มีเลยวะ
ไม่มีมีแต่โล
อย่าสอยกูนะเฮ้ยมันเรียกว่ะ
เฮ้ยมันมันกระโดดลงมามันกระโดดลงมา
กูยังอยู
เฮ้ยกูเห็นแล้วไอ้ดาด่ฟ้า
ไม่ใช่ชื่อไอเดียก็ไม่ เข้ามาในวงดิมันอยู่นอกวงกันหมดเลย
อุ้ยอุ้ย ติ๊กกูโดนแล้วป่ะ
อีวา
ปากกระชุบเฮ้ยระวังอย่าออกไปทางนั้นมันมันเห็นเข้ามาหน่อย
ไม่เห็น
อืมออกไปเลยปะ
รอรอ
นู่นนู่นมันมันออกนอกกำแพงแล้ว
หลังกำแพงหลังกำแพง จะรอดเปล่าวะเนี่ย
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
โอ้ยวง วงแรงวะเนี่ยเออมึงไปเลย
ไม่รอด
นี่ไง
ไม่รอดไม่
อีกตัวหนึ่งอยู่บนที่เดิม
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวตัวเดียวหลังกำแพงกระเดาในเมืองอ่ะ
หลังกำแพงใช่หลัง
ตัว mark เลย
ตัวเดียวเหรอ
กำแพงเลย
เออสองตัวนี่
ใช่ปะล่ะไม่รู้อ่ะเหลือกี่ตัว
สองตัวสองตัวสองตัวอยู่ตรงนั้นสองตัวเลยเดาอยู่ตรงนั้น
มันโดนวงแล้วมันโดนวงแล้วมันโดนวงสองตัวสอง
สามสาม
สองตัวเลย โอ้โหสามตัวเลยวะ
ต้องมีสามตัวเลยเพราะว่า
ใช่ใช่มันชักแถวกันมาเลยอ่ะมึงเห็นปะ มาแล้วไอ้เดา
นี่ต้นไม้ต้นไม้
นี่ไง
สวย
หลงดิ
อีก สวยตัวเดียว ไอโลเกรู
เออ
ไหนวะ
ว่าคอแตกมาแล้ว
พูดไงนอนอยู่ปะ
เออ ต้องอย่างนั้นดิวะ
อุ้ยแรงมากแรงมากโอ้
แรงมาก
ยเอ้ย
แรงกูอีวะ
โคตรสูตรโคตรสูตรแรงฤทธิ์เป็นมิตรกับซูเปอร์แมน
อีวะ ไอ้อีวะอัดคลิปไว้เปล่าอ่ะอีวะอัดคลิปไว้หรือเปล่า
โอ้โห ไฮไลท์ทีมนี้ไฮไลท์รอดูเลย
โอ้ย โอ้ยเก่งจัง
มึงอัดไว้เหรอ
โอ้ย
มึงต้องอัดไว้แล้วแหละเดี๋ยวกูจะไปกดแชร์
จัดไป
เดี๋ยวกูจะไปกดแชร์
โอ้ยเก่งมากเลย
เอ้า
เอากูจะฟ้อง
อะไร
ดูสิมึงกูได้เฉยเลย
อะ
เป็นอย่างนั้นไปได้อย่างไรอะ